สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันในช่องอาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมาดู วิธีการแกะเครื่องซักผ้า แบบอาหลี่นะคะ ว่าเครื่องซักผ้า อาหลี่แกะแบบไหนนะคะ และมีอะไรบ้างที่ใช้ได้ขายได้นะคะ เครื่องซักผ้าที่เราจะมาสาธิตให้ดูในวันนี้เป็นเครื่องซักผ้าแบบ อ่า สองฝานะคะ วันนี้เอาแบบสองฝาก่อนวันหน้าเราจะทำแบบอัตโนมัติฝาเดียวให้ดูนะคะ เพื่อนๆขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาขันน็อต ฝาข้างหลังนี่ออกก่อนนะคะ แกะออกค่ะ แกะออกแบบนี้แล้วนะคะ จะเหลือแบบนี้ แล้วก็ขันน็อตให้ออกให้หมดทุกตัวนะคะ วิธีการแกะเครื่องซักผ้า ในแบบของอาหลี่นะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็น ขยะ <laughs> สกปรก ขันออกให้หมดทุกตัวเลยนะคะ มีน็อตข้างนอกที่ว่า เขาดามให้มันติดกันแบบนี้นะคะ เราก็แกะออกให้หมดทุกตัวเลยค่ะ มันได้แยกออกจากกันได้นะคะ ขั้นตอนแรกก็แกะน็อตออก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงค่ะ เราเรา เรา แกะน็อตออกแล้วเราก็ดึงชิ้นส่วนนี้ออกนะคะ มันจะติดกันอยู่เราแยกออกนะคะ แล้วก็ตัดตัดสายไฟออกด้วยค่ะ มันจะได้แกะออกง่ายๆ จากนั้นก็ไข เอา กุญแจ ขัน ขันเอามอเตอร์ออกนะคะ เพราะมอเตอร์มันติดกันอยู่ ติดกับชิ้นส่วนข้างบนมันก็จะ แยกพลาสติกออกไม่ได้นะคะ เราต้องเอามอเตอร์ออกก่อน เนี่ยค่ะ ขันแล้วนะคะ ขันแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้มอเตอร์สองลูกแบบนี้นะคะ เอาขยะไปเทก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแกะมอเตอร์ออกจาก พลาสติกด้วยการทุบนะคะ ทุบแบบนี้นะคะ พี่เอาแค่เพลงอะไร เนี่ยค่ะ มอเตอร์มันก็จะหลุดออกมาเพราะว่า ตอนที่โรงงานเขาทำเขาก็จะ ไม่ได้ขันน็อตอะไรนะคะ เขาก็จะทำเอาพลาสติก พลาสติก ทำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เสียบไว้กับรูแบบนั้นนะคะ มันก็จะออกง่าย อีกลูกนึงนะคะ ลูกนี้เป็นลูกที่ที่นู่น ที่ตู้ปั่นใช่ไหมพี่ ที่มอ ที่ห้องปั่น
มีตัวสัก
อันนั้นตัวซักเหรอ อันนี้ที่ช่องปั่น ปั่นแห้ง อันนี้ที่ ตู้ซัก ตู้ซักนี่ก็จะขันน็อตนิดหน่อย ขันน็อตให้ออกให้อย่างนี้นะคะ มันจะมีน็อตอยู่ประมาณสามตัวค่ะ ขันออกให้หมดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแกะเครื่องซักผ้านะคะค่ะ แกะแบบอาหลี่ค่ะ อาหลี่แกะแบบนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงราคามันก็จะยาวนะคะ คลิปนี้เรา ทำสั้นๆนะคะ ทำคร่าวๆให้ดูว่าเออเผื่อบางคนที่มีเครื่องซักผ้าเก่าอยู่แล้วอยู่ที่บ้านก็อยากจะมาแกะเองโดยที่ นะคะ จากนั้นก็ดึงสายไฟ ออกด้วยนะคะ มันมีตัวล็อกสายไฟไว้ ค่ะ ถอดออกง่ายๆค่ะ บางคนที่แบบมีเครื่องซักผ้าอยู่บ้านแล้วไม่อยากขายให้ อ่ารถที่มารับซื้อตามบ้านก็คืออยากจะแกะลองแกะขายเองดูว่าคุ้มไหมก็ ลองดูกันได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แกะออกประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเขาไปซื้อ อ่า เหมือนเราไปซื้อตามบ้านมานี่เราซื้อแค่โลละสี่บาทนะคะ เพราะพลาสติกนี่ถ้าเป็นเครื่องพลาสติกแบบนี้คือพลาสติกอยู่ที่โลหกบาทนะคะ พลาสติกแบบนี้ อยู่ที่ที่ที่โรงงานเขารับซื้ออยู่ที่หกบาท เราก็จะซื้อลูกค้ามาแค่โลละสี่บาทนะคะ เพราะว่าเราต้องมาแกะมาแยกนะคะ เพราะถ้าไปชิ้นส่วนแบบนี้ไปทั้งทั้งตู้แบบนี้คือ คือโรงงานเขาจะไม่รับนะคะ ถึงถ้าเขารับเขาก็จะรับราคาต่ำมาก เราก็เลยต้องมาแกะ เราได้จากการแกะนะคะ จากการแกะแล้วเราก็จะมาแยกได้มอเตอร์ตรงนี้นิดหน่อยค่ะ ได้ทองแดงในมอเตอร์ค่ะ
ถ้าเป็นทองแดงเป็นมิเนียม
บางเครื่องนะคะที่ที่ราคาถูกนะคะ ข้างในนี่จะไม่เป็นทองแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างในแบบนี้นะคะ แดงๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ มันจะไม่ใช่ทองแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูอีกทีนะคะ บางเครื่องที่อ่ายี่ห้อโนเนมมันก็จะ อ่าไม่ใช่ทองแดงนะคะ เขาจะ ใช้อลูมิเนียม อลูมิเนียมสายไฟนะคะ ห่อคล้ายๆทองแดงเนี่ยค่ะ มันจะไม่ใช่ทองแดงแท้นะคะ อ่าเราก็จะขาดทุนตรงนั้น ถ้าเราซื้อมาแพงนะคะ แต่อันนี้คือ เราซื้อมา สี่บาท ยังไงก็เราก็ได้สองบาทนะคะ ค่าแกะบาทหนึ่งเราได้บาทหนึ่งนี่ค่ะ สามสิบโลได้สามสิบบาทเครื่องนึงไม่ใช่ได้มากนี่ค่ะ แต่ถ้าเครื่องที่มีราคาเราก็จะได้เหลือไง จะได้ในทองแดงเราก็ต้องเสี่ยงเอานะคะ เพราะส่วนมากถ้าคนซื้อก็ต้อง ส่วนมากน่าจะซื้อเหมือนเหมือนกันค่ะ ซื้อประมาณนี้ จากนั้นแกะฝาออกนะคะ แล้วฝาตรงนี้นะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ เพื่อนๆ ฝาตรงนี้นะคะ มันเป็นอ่า ไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์แบบนี้จะถูกมากค่ะ โลละบาทค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาหัก เราเวลาเราซื้อเราจะไม่ได้ซื้อ หักจากลูกค้านะคะ เราก็ซื้อเขามาโลสี่บาท แต่เราจะมาเสีย เสียตรงนี้ค่ะ เพราะอันนี้มันจะไม่มีราคา มันจะได้แค่โลละบาทค่ะ ไฟเบอร์แบบนี้ เขาเรียกพลาสติกกรอบนะคะ มันจะถูก ถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีดำนี่ก็จะถูกเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นสีดำจะถูกนะคะ แต่อันนี้ น่าจะได้เป็นพลาสติกรวม เพราะมันไม่ดำมันเป็นสีเทาอะเราไปขายที่โรงงานก็จะได้โลหกบาทนะคะ เราซื้อลูกค้ามาสี่บาทเราได้สองบาทเนี่ยค่ะลูก ไม่ใช่ได้มากนะคะนะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้คือเป็นพลาสติกรวมแล้วค่ะ ไปขายที่ร้านได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราได้สองบาทค่ะ เพื่อนๆ ต้องมาหักค่าแกะอีกเท่ากับเราได้แค่บาทเดียวนะคะ แบบนี้คือเราเอาขึ้นรถไปขายได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วอันนี้นะคะ เป็นพลาสติกกรอบนะคะ เราก็ต้องเวลาไปขายพลาสติกกรอบนี่ ถ้าเราซื้อลูกค้าจริงๆเนี่ย อันนี้ชิ้นเนี้ยเราซื้ออยู่โลละบาทนะคะ ถ้าเราไปขายเราขายได้โลสองบาทถึงสามบาทบางทีนะคะ แล้วแต่ช่วงราคานะคะ แล้วเวลาเราไปขายนะคะ เราต้องแกะน็อตออกทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น็อตมีกี่สิบตัวก็ต้องแกะออกให้หมดเลยนะคะ ไทเกอร์มากวนแม่แล้ว แบบนี้เราต้องแกะน็อตออกให้หมดก่อนนะคะ เราถึงจะเอาไปขายได้ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือพลาสติกกรอบค่ะ เราก็จะแยกไว้ที่กองพลาสติกกรอบนะคะ จะมีรถมาซื้อของเราค่ะ ถ้าเราได้ เอ่อ ร้อยถึงสองร้อยโลก็จะมีคนมารับซื้อของเรานะคะ นี่เป็นพลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบนี้ต้องแกะออกให้หมดนะคะ ห้ามให้มีน็อตเลยค่ะ ถ้ามีน็อตเขาก็หักเราค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็น เป็น เป็นเครื่องที่เป็นเหล็กนะคะ อันนี้เขาเรียกเหล็กบาง เป็นเหล็กบางสังกะสีบางๆนะคะ เราจะแกะให้ดูเนี่ยค่ะ วิธีการแกะแบบอาลี ถ้าบางคนที่ว่าเออไม่อยากขายให้พ่อค้ารถ ซาเล้งไม่อยากขายให้รถที่เขาวิ่งซื้อตามหมู่บ้านก็อยากจะลองแกะเองก็ลองดูนะคะ คลิปนี้เราทำให้ทุกคนได้ดูค่ะว่า เออวิธีการแกะมันยากไหมคุ้มไหมกับถ้าคุณแกะเอง คุณก็จะได้เหลือสองบาท แต่ถ้าคุณไม่แกะคือสองบาทนั้นคุณให้คนอื่นไปนะคะ ให้พ่อค้าไป แกะเขาก็ได้แค่นี้ค่ะ ไม่ได้ได้มากนะคะ ก็จะได้เหลือจากมอเตอร์บ้างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาสอนการแกะมอเตอร์จากเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวแกะเครื่องนี้เสร็จแล้วเราไปดูกันนะคะว่า มอเตอร์ลูกหนึ่งจะได้กี่กรัมนะคะ ลูกค้าก็คำนวณเอานะ เอ่อ เพื่อนๆก็คำนวณเอานะคะ ถ้าคนอยากจะทำก็ลองคำนวณดูนะคะ ว่าเออมอเตอร์ลูกหนึ่งได้เท่าไหร่ การแกะแกะยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดสายไฟก่อนนะคะ เพื่อนๆดูเอาเลยนะคะ เราไม่ได้อธิบายมากนะคะ ดูเลยนะคะ ว่าอาหลี่เขาทำแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แกะมอเตอร์ออกจากพลาสติกก่อนนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปส่งพลาสติก แกะทำๆเหมือนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปให้เพื่อนๆดูการแกะมอเตอร์เลยนะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการแกะมอเตอร์ที่ได้จากเครื่องซักผ้านะคะ เราจะแกะให้ดูคู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งก็คือ เครื่องหนึ่งนะคะ เครื่องสองฝามันจะมีสองลูกนะคะ ลูกหนึ่งเป็นลูกของเอ่อ ถังซักนะคะ ถังซักจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนถังที่เป็น ถังปั่นแห้งนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะแกะสองตัวนี้ให้ดูนะคะ ค่ะ คือ ถัง ถังปั่นแห้งนะคะ มันจะเป็นสปริงแบบนี้นะคะ จะไม่มี จะไม่มีน็อตยึดนะคะ เวลาเขาปั่นแห้งเขาก็จะสายไปสายมานะคะ มันก็จะมีสปริงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถังนี้นะคะ จะมีตัวน็อตยึดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราแกะออกมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ จะมียึดไว้คือ คือถังปั่นนี้เขาจะไม่สายนะคะ เขาจะแข็ง ข้างบนนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะ เราจะมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในนี้นะคะ ที่เป็นแดงๆข้างในเนี่ยนะคะ จะเป็นทองแดงหรือจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ อันนี้เป็นเครื่องไม่มียี่ห้อนะคะ เป็นโนเนมนะคะ ว่า ข้างในจะเป็นทองแดงหรืออลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแกะ ตัวที่เป็น ตัวเชื่อมกับถังซักก่อนนะคะ นี่เป็นตัวถังซักนะคะ ก่อนอื่นเราตัดสายไฟออกจากกันก่อนนะคะ สายไฟนี้เราก็จะเก็บไว้ไปเผานะคะ สะสมไว้ อันนี้เป็นถัง ปั่น โอเค
ใช่ มันแข็งแรง
เริ่มต้น ทุบก่อนนะคะ
แกะไม่ออกเลย
มันแกะไม่ออกเราก็ต้องทุบนะคะ นี่เป็นอลูมิเนียมค่ะ อลูมิเนียมนี่ก็จะราคา ตอนนี้ยี่สิบกว่าบาท ยี่สิบเก้าบาทนะคะ แต่มันได้นิดเดียวค่ะ ต้องไปผสมกับอย่างอื่นเพื่อที่จะไปชั่งขายนะคะ เป็นอลูมิเนียม ทุบอลูมิเนียมออกนะคะ ถ้าบางเครื่องที่มันไม่เก่ามากมันก็จะแกะได้ค่ะ มันมีน็อตให้แกะอยู่แต่ว่า เราใช้แบบระบบทุบเลยนะคะ <laughs> ง่ายดีค่ะ
อันนี้ก็แกะยากมันต้องเจียแบบ มันมีไล่แบบ
เครื่องซักผ้าแต่ละเครื่องมันมีหลายแบบนะคะ ที่โรงงานที่เขาผลิตมานะคะ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันตายตัวนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวค่ะ เราต้องมา ดูกันนะคะว่า ว่าทำยังไงได้ง่ายสำหรับเรานะคะ สำหรับอาลี อาลีก็จะทำแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ลูกหมูนะคะ เปียเอาหัวน็อตออก คือมันน็อตมันเอาออกไม่ได้นะคะ อาหลี่ก็จะเจียเจียให้ให้มัน บางๆนะคะ แล้วก็ทุบออกได้ง่ายนะคะ ทั้งสามมุมอย่างนี้เลยนะคะ
ทุก ที่ทาง
แล้วก็ทุบลงมานะคะ การจะได้ ทองแดงจากมอเตอร์แต่ละเครื่องนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ แล้วถ้าทำแบบนี้แล้วถ้าข้างในเป็น ไม่ใช่ทองแดงเป็นอลูมิเนียม ก็คือเราก็ขายแบบนี้เลยนะคะ เราจะไม่ขายแยกเป็นอลูมิเนียมนะคะ เราจะขายเป็นเหล็กไปเลยค่ะ เพราะว่าอลูมิเนียมมันเบาค่ะ อลูมิเนียมสายไฟมันจะเบา เราก็ จะโยนให้เป็นเหล็กไปหมดเลยนะคะ เหล็กก็อยู่ราคาหกบาทเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ เราซื้อมาสี่บาทเราก็ได้สองบาทเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นเหล็ก แต่เนี่ยค่ะ ถ้าว่า โชคดีเป็นเครื่อง นี่เราก็จะได้เป็นทองแดง แต่ถ้าไม่ดีเราก็จะได้เป็นอลูมิเนียมนะคะ บางคนที่เขาไปซื้อตามบ้านนะคะ เขาก็จะให้ราคาแพง นะคะ พวกช่างช่างที่เขาเอาเอามาซ่อมนะคะ ถ้าแบบดูแล้วเครื่องยังใหม่ดีเขาก็จะ เขาก็จะซื้อราคาแพงนะคะ เครื่องนึงก็ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่นะคะ ว่าความใหม่เก่าเขาเอาไปซ่อมคือช่างเขาจะให้ราคาแพงนะคะ ที่ขายให้ช่างที่เขารับไปซ่อมนะคะ แต่ของเรานี่เราซื้อราคาถูกนะคะ เพราะเราเอามารีไซเคิลค่ะ เพราะของที่เราเอามานี่ เราต้องเอามาแกะค่ะ เป็นของเก่าร้ายๆแล้วมันจะซ่อมไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะซื้อเป็นโลโลละสี่บาท เครื่องนึงก็จะตกอยู่ที่ร้อย แปดสิบ เครื่องเล็กๆก็แปดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องถังปั่นนะคะ อันนี้เป็นหัวหัวของตัวถังปั่น อันนู้นที่แกะเสร็จแล้วนี่ค่ะ เป็นหัวของถังซัก อันนี้ถังปั่นนะคะ เราจะมาแกะให้ดู เนี่ยค่ะ เจียให้น็อตมันบางๆนะคะ มันจะได้ทุบออกง่าย เพราะว่าถ้าขันน็อตมันจะขันยากอะค่ะ เพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้วน็อตบางทีมันเป็นสนิมติดนะคะ มันก็จะแกะยาก นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ หลุดออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกเป็นเหล็ก แล้วก็ทุบตรงกลาง หัวแบบนี้นะคะ ทุบ โอเค ได้ออกมาแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะคะ หกบาทค่ะ หกบาทแล้วก็ได้สองบาทค่ะ แต่เราจะได้เหลือตรงนี้นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่ามันจะเป็นทองแดงหรืออลูมิเนียมนะคะ โดยการใช้ลูกหมูตัดดูก่อนนะคะ ถ้าว่าเป็นทองแดงเราก็จะแกะค่ะ ถ้าไม่ใช่ทองแดงเราก็จะขายเป็นเศษเหล็กไปเลยนะคะ เราจะไม่แกะค่ะ อันนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นทองแดงค่ะ นี่ค่ะ ทองแดงมันก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ มันก็จะ เนี่ยค่ะ เราจะดูออกนะคะ ว่าเป็นทองแดง เนี่ยค่ะ อันนี้คือเครื่องนี้เราจะโชคดีนะคะ เราก็จะได้เหลือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทองแดงจะได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นทองแดงเราก็จะ จะตัดเอานะคะ เพราะทองแดงก็จะมีราคาแพงนะคะ ราคาอยู่ที่ ร้อยสี่สิบบาทค่ะตอนนี้ แต่ทองแดงขนาดนี้ก็จะหนักไม่กี่กรัมนะคะ เครื่องหนึ่ง หนักประมาณ หกถึงแปด กรัมได้นะคะ ถึงไหม ถึงไหม
ถึงสองขีด อันนี้ได้ครึ่งโลนี่ต้องตัวนี้เราได้ครึ่งโลมาเราได้ถึงกิม
ก็นั่นแหละสองตัวนี้ได้ประมาณ
สี่กรัมสี่กรัมต้องครึ่งโลไม่ต้องจะ
ไม่แน่ใจนะ
หมายถึงว่า
แต่ละเครื่องมันก็ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามา มา มาชั่งให้ดู เดี๋ยวเราลองแกะก่อนนะคะ ให้รีแกะก่อน นี่ค่ะ แต่บางเครื่องก็มันไม่ใช่ทองแดงนะคะ ถ้าเป็นทองแดงข้างในพอตัดออกมาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ทองแดงแกะออกมาข้างในมันจะเป็น เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูนะคะ ลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าว่าเป็น เป็นทองแดงปลอมที่เขาใช้อลูมิเนียมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะคะ อันนี้มันได้มาจาก ปลั๊กไฟค่ะ เป็น เป็นของ อ่า เครื่องซักผ้าก็มีนะคะ แต่ตอนนี้เราเอาไปขายหมดแล้ว ยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้เราเอาปลั๊กไฟให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างนอกมันจะเป็นสีแดงเห็นไหมคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ข้างในมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ นั่นคืออลูมิเนียมค่ะ ของที่ไม่มียี่ห้อ ราคาไม่แพง ถูกๆเขาก็จะใช้ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนว่าข้างนอกเป็นทองแดง ข้างในจริงๆเป็นอลูมิเนียมจะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นทองแดงจริงๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เครื่องข้างในข้างนอกก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันเลยนะคะ แต่เครื่องซักผ้าบางตัวนะคะ ข้างนอกก็แดงแบบนี้ค่ะ
ผสมกัน
แต่ข้างในก็ ขาวนะคะ มีหมดค่ะ ผสมที่ผสมก็มีค่ะ อยู่ที่ความแพงของราคาสินค้านั้นๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการแกะอาหลี่ อาหลี่ก็จะใช้ดึงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สองตัว ดึงขึ้นมานะคะ ใครที่อยากจะลองทำเองก็ลองดูนะคะ อาหลี่ทำเหมือนง่ายนะคะ แต่ทำจริงๆแล้วนี่ ทำยากเหมือนกันนะคะ ถ้าใคร อยากจะลองก็ทำดูค่ะ
นี่ก็ต้องการที่กว่าปีทางแกะ
ลองคำนวณดูค่ะว่าคุ้มไหม ถ้าคุณขายเขาโลละสี่บาท คุณได้เครื่องซักผ้าลูกหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าคุณแกะเองคุณก็ได้อาจจะได้ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะพี่นะ อาจจะได้เหลือมาร้อยหนึ่งเนี่ยเลยค่ะ ถ้าแกะเองนะคะ นี่เราแกะเนี่ยเราก็
การใช้ลูกหมูก็ต้องระวังด้วยนะครับ มันอันตรายนะครับ
อาลีบอกว่าการใช้ลูกหมูนี่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ อันตราย
ใบ
นะคะ ถ้า
เราไม่
ถ้าเราไม่แกะ เราก็ได้น้อยนะคะ ถ้าเราไม่แกะนี้เราได้สองบาท เหมือนเราซื้อลูกค้ามาเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งสมมุติว่าสามสิบโล สามสิบโลเราได้สองบาท ก็ หกสิบบาทนะ ได้หกสิบบาทค่ะ ถ้าเราไม่แกะเอาทองแดง ถ้าว่าเครื่องไหนข้างในไม่ใช่ทองแดงเนี่ยค่ะ เราก็ต้อง ยอมได้กำไรน้อยนะคะ คือได้แค่เครื่องหนึ่งหกสิบบาท ต้องมายก ต้องมาแกะ ต้องมาอะไรกว่าจะได้หกสิบบาทนะคะ แล้วถ้าโชคดีเครื่องไหนที่เป็นทองแดงนะคะ เราก็จะได้เหลือมา ประมาณ อ่า
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะ
โอเค
ร้อยหนึ่ง ก็อยู่ที่น้ำหนักของทองแดงอีกนะคะ ทองแดงมีราคาอยู่ที่ ร้อยสี่สิบเนาะ ร้อยสี่สิบ แล้วแต่ช่วงเวลาอีกนะคะ ต้องคำนวณแล้วแต่เวลาด้วย ตอนนี้โลร้อยสี่สิบ เครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งห้า ห้ากรัมนะพี่นะ ครึ่งโล
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจังดู
ครึ่งโลนี่ก็ ร้อยสี่สิบก็ได้เจ็ดสิบบาท ได้เหลือมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกกับไอ้นู้นหกสิบ เท่ากับร้อยสามสิบ เนี่ยค่ะ ถ้าเราแกะแล้วก็จะได้เครื่องซักผ้าหนึ่ง ถ้าเครื่องหนักสามสิบโลนี่ก็ได้ประมาณร้อยสามสิบบาทเนี่ยค่ะ นี่คือการคำนวณคร่าวๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำก็ลองไปทำได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เรา ลากันแค่นี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากพวกเรา เดี๋ยวเราจะทำคลิป แกะ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติ หรือทำอะไรอีกก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเราจะได้มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่จังเลย